มาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วง สิบสองถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับดูเหมือนว่าคุณจะโอ้ค่อนข้างที่จะบอกว่าลุยพอสมควรเหมือนกันนะ ทั้งเรื่องของการงานอะไรเงี้ยต่างๆนานานะครับเขาบอกว่าไพ่เทพพระอังคารนั้นนะครับเป็นนักรักนักเลงนะครับแล้วก็ทำงานแบบโอ้โหลุยมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณทำไปนะฮะสิ่งที่คุณได้มาคืออะไรรู้ไหมทำไปก็คือทำไปเหมือนแบบ เหมือนไม่ไม่ไม่ตอบสนองกับ ใครสักคนหนึ่งนะฮะเหมือนแบบเอ่อเหมือนจับต้องไม่ได้นะครับในสิ่งที่คุณทำไปนะครับระวังเรื่องของอารมณ์นะครับผมเพราะว่าไพ่พระพายเป็น ลมร้อนในช่วงของเดือนเมษายนด้วยนะฮะ อย่าเพิ่งไปมีปัญหาหรือว่าปะทะคารมกับใครทั้งสิ้นนะครับดูเหมือนว่าเกณฑ์คุณอาจจะมีประการปะทะเหมือนกันนะนะฮะในคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยสัปดาห์นี้นะครับต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลยนะคุมอารมณ์นิดหนึ่งนะครับแต่บางครั้งคุณก็มีความรู้สึกเบื่อๆหน่ายๆเหมือนกันอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆ เออนะเอาเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานนั้นนะครับอย่างที่บอกไปเลยว่าคุณต้องแบบสุดๆในการทำงานนะครับลุยเต็มที่เหมือนกันเหนื่อยหน่อยนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วถามว่าประสบผลสำเร็จไหมประสบผลสำเร็จแต่ว่ามันต้องใช้ความเหนื่อยอ่ะความสู้นะฮะกับเรื่องของการงานเนี่ยเข้าแลกนะครับมันถึงจะประสบความสำเร็จส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับในช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะอาจจะต้องแบบว่าพอทำงานหนักเกินไปและป่วยนะครับพอป่วยปุ๊บเป็นยังไงฮะ อาจจะต้องได้รับการ ฉีดยาหรือว่าให้น้ำเกลืออะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลยนะครับ พักผ่อนให้เยอะๆกันแล้วกันเนาะนะครับมีเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนให้มากๆนะครับหาเวลาออกกำลังกายบ้างกันแล้วกันครับ